จับตาดูค่ายรถญี่ปุ่นมีเจ้าไหนจะปิดเจ๊งอีกไหมวันนี้ค่อยๆไล่เรียงแต่ละยี่ห้อเลยไปดูกัน สวัสดีครับผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของค่ายรถญี่ปุ่นนะครับเอาวันนี้จะมาแตกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการปิดโรงงานของทางด้านของซูซูกิและก็ซูบารุนะครับวันนี้หลายๆท่านผมว่าน่าจะสนใจแน่นอนเพราะว่าค่ายรถญี่ปุ่นในไทยเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะฮะวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันก็คือว่าแต่ละค่ายที่อยู่ในไทยณปัจจุบันนี้นะครับเขาจะปิดกันไหมเขาขายแล้วเขาอยู่กันได้ไหมนะครับวันนี้จะค่อยๆไล่เรียงแต่ละยี่ห้อเลยนะฮะขออนุญาตพาทุกท่านมาเริ่มดูจากทางด้านของค่ายรถญี่ปุ่นเป็นทางแง่ของผลประกอบการก่อนนะครับถ้าดูทางแง่ของผลประกอบการเนี่ยผมว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะประเมินได้นะฮะว่าเจ้าไหนอยากอยู่นะฮะเจ้าไหนอยากไปนะครับหรือว่าบางเจ้าขาดทุนและยังอยู่เดี๋ยวดูแผนเขาด้วยแล้วกันนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวดูทางด้านของผลประกอบการก่อน ทางด้านของผลประกอบการนะฮะอันนี้กันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตอ้างอิงจากตัวเลขของกรุงเทพธุรกิจเจ็ดค่ายรถญี่ปุ่นนะฮะเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Toyota ก่อน Toyota ปี หกหก ที่ผ่านมานะครับรายได้รวมอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบสาม ล้านบาทนะฮะกำไรอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบห้า ล้านบาท ถ้าดูผลประกอบการณตรงนี้นะฮะยังมองว่าทางด้านของ Toyota เนี่ยน่าจะอยู่ไทยได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านของยอดขายและผลประกอบการถือว่าดีนะฮะแต่ทางด้านนี้ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกฟังแบบนี้ คือทางด้านของผลประกอบการนี้นะครับหมายความว่าผลิตรถในไทยและส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าขายในไทยเราอย่างเดียวนะฮะแต่ก็ยังถือว่าผลิตในประเทศไทยเราอยู่นะครับทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะฮะยี่ห้อถัดมาที่ทำยอดขายได้ดีแบบมากๆอีกยี่ห้อนึงก็คือ Mitsubishi Motors ในปี หกหก นะฮะถือว่ายอดขายยังดีอยู่นะครับยอดรายได้รวมนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาท กำไรอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทนะฮะ มิตซูบิชิมอเตอร์นี่ถือว่าเป็นฐานใหญ่นะครับถ้าเกิดอยู่ในตลาดประเทศไทยเราส่งออกไปหลายประเทศมากๆเลยนะฮะแต่ว่าปีนี้โอ้โหต้องเอาใจช่วยกันน่าดูนะเพราะว่าทางด้านของมิตซูบิชินะครับยอดขาย drop ลงหลายเดือนติดต่อกันแล้วนะฮะแต่ก็ขอให้ได้กำไรต่อเนื่องแล้วกันนะครับแต่ถามว่ายังจะอยู่ในไทยต่อไหมถ้าดูทางด้านของผลประกอบการนะฮะก็ยังคิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันอีกนานแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะฮะยี่ห้อถัดมาก็คือ Honda Honda ทำยอดรายได้รวมนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะครับกำไรอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ตัวเลขของ Honda เนี่ยถือว่าโอเคแบบมากๆเลยนะฮะอยู่ที่แสนกว่าล้านนะครับกำไรเนี่ยอยู่ที่ระดับ ห้าพัน กว่าล้านถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะนี่ก็น่าจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแน่นอนนะครับที่อยู่ในไทยต่อเนื่องนะครับ ทีนี้มาดูยี่ห้อถัดไปนะครับ Mazda โอ้โห Mazda นี่หลายท่านบอกว่าโอ้โหช่วงนี้เงียบๆไปนะฮะเขาจะอยู่ไหวไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะกันเรสซิ่งนะฮะดูจากคอมเมนต์เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านนะฮะก็คือทางด้านของแบรนด์นะครับ Mazda เนี่ยโอ้โหหลายคนกังวลน่าดูนะฮะว่าเขาจะปิดโรงงานไหมเขาจะอยู่ไหวไหมเพราะยอดขายน้อยลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือทางด้านของนิสสันด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านของทั้งสองยี่ห้อนี้เลยแล้วกันนะครับว่าผลประกอบการเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นจากที่ Mazda นะฮะ Mazda ทำยอดรายได้รวมนะฮะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ยังคงมีกำไรนะฮะปีที่ผ่านมาปีหกหก Mazda ยังคงมีกำไรนะฮะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โอ้โหก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับทางด้านของค่ายรถนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยนะขอให้ได้กำไรกันเยอะๆนะครับขอให้ได้ผลประกอบการที่ดีนะฮะอ่าและทีนี้มาดูทางด้านของนิสสันนะฮะนิสสันก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่หลายท่านกังวลกันเหมือนกันนะว่าโอ้โหเขาจะทำและอยู่ไหวไหมนะฮะอ่าทางด้านของนิสสันเนี่ย ทำผลประกอบการได้นะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทแต่นิสสันนี่ขาดทุนนะฮะ อ่าแล้วถือว่าขาดทุนค่อนข้างเยอะน่าดูเหมือนกันนะครับอยู่ที่ สองพันสามสิบเอ็ด ล้านบาท นะฮะโอ้โหถือว่าขาดทุนเยอะน่าดูเหมือนกันแต่ว่านะฮะนิสสันการเลสซิ่งคาดว่าก็ยังคงอยู่ไทยอยู่นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมนะฮะนิสสันถึงยังอยู่ไทยอยู่อ่ะเขามีข่าวกล่าวพูดคุยด้วยอ่ะเดี๋ยวที่พามาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะ ก็คือซูบารุนะครับกับทางด้านซูซูกิ อ่าติดลบทั้งคู่นะฮะซูซูกิเริ่มต้นนะฮะรายได้ที่ เจ็ดพันสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับขาดทุนที่ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทอ่าส่วนซูบารุนะฮะรายได้ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับติดลบลงไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทอ่าซึ่งทางด้านของซูซูกิและซูบารุนะครับณปัจจุบันก็ปิดโรงงานนะประกาศที่จะปิดโรงงานในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับรอแค่เวลาเท่านั้นนะฮะแต่ว่าทั้งสองยี่ห้อนี้นะครับก็ยังมีจัดจำหน่ายในตลาดประเทศไทยเราอยู่นะครับแต่โมเดลนี้นะฮะต้องบอกว่าโอ้โหค่อนข้างจะน่าเห็นใจจริงๆนะครับเพราะว่ายอดขายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะครับเดี๋ยวพามาดูทางด้านของเนื้อหานี้เลยแล้วกันนะครับ ทางด้านของกรุงเทพธุรกิจเขามีการเจาะลงไปให้ดูผมว่าน่าสนใจนะฮะว่ารถค่ายญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะอยู่หรือเขาจะไป เขาจะอยู่ไหวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้จะค่อยๆเจาะแต่ละประเด็นเลยแล้วกันนะครับทางด้านของซูบารุและซูซูกิอย่างที่แจ้งไปนะครับปิดโรงงานแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะในภูมิภาคเนี้ยก็มีไม่กี่ประเทศเท่านั้นนะครับที่ทางด้านของซูซูกิและซูบารุเนี่ยยังคงมีโรงงานอยู่นะฮะในหลายแห่งนะครับก็ปิดตัวไปแล้วนะครับรวมทั้งไทยด้วยนะครับแต่ก็ยังมีจำหน่ายนะฮะทางด้านของซูบารุและซูซูกิยังมีโชว์รูมมีตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรถ ญี่ปุ่นค่ายอื่นๆนะฮะในด้านของเนื้อหาข่าวนี้นะฮะนิสสันกับมาสด้ามาเจาะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับหลายท่านกังวลแน่นอนนะฮะว่านิสสันกับมาสด้าอยู่หรือเปล่านะครับหรือจะไปหรือเปล่านะฮะ ทางด้านของเนื้อหาข่าวนี้บอกว่านะฮะขณะที่ทางด้านของซูบารุและซูซูกิเนี่ยยุติการผลิตไปแล้วนะครับแล้วก็มีความตระหนกไปเลยนะฮะลุกลามไปถึงบริษัทอื่นว่ารายอื่นเนี่ยจะอยู่ไหวไหมนะครับแหล่งข่าวเขาระบุเลยนะฮะว่าสถานการณ์ของบริษัท แม้ว่าจะแตกต่างกันก็แล้วแต่นะครับ อนาคตนะฮะเขาไม่ฟันธงว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ณปัจจุบันนี้นะฮะและอนาคตอันใกล้นี้คือไม่มองภาพไกลนะฮะอนาคตอันใกล้นี้ยังอยู่ไทยแน่นอนว่าอย่างนั้นนะครับทั้งนิสสันทั้งมาสด้านะฮะเหตุผลนะครับที่ทางด้านของนิสสันและมาสด้ายังอยู่ไทยอยู่นะครับเพราะว่าทางด้านของค่ายรถนะฮะมีหลายแบรนด์นะครับปกติเขาจะมีทางด้านของฐานการผลิตอยู่ที่อินโดนีเซียด้วยแต่ณปัจจุบันอินโดนีเซียก็มีการปิดสายงานการผลิตคล้ายๆกับที่ไทยนี่นะฮะคือถ้าเกิดว่าขายในประเทศไม่ค่อยดีรุ่นไหนยี่ห้อไหนเขาก็ปิดไปนะฮะปิดโรงงานแล้วก็ผลิตจากไทยเองไปส่งออกต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะฮะไทยเลยกลายเป็นฐานสำคัญเกี่ยวกับรถยนต์ที่เป็นพวงมาลัยขวานะฮะอันนี้คือถ้าสมมุตินะฮะยกตัวอย่างให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้ไทยมีความสำคัญยังไงนะครับ คือทางด้านของพวงมาลัยขวาถ้าในโลกเรานะฮะมีไม่กี่ที่แหละครับที่ผลิตได้นะครับแหล่งใหญ่ๆที่สุดนะฮะก็นึกออกก็คงจะมีญี่ปุ่นนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยมาตรฐานของอุตสาหกรรมนะต้องยอมรับจริงๆว่าอุตสาหกรรมเขามาตรฐานสูงนะครับรถที่ผลิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอเคส่งไปขายที่ไหนได้ทุกที่นะฮะแต่ราคาเนี่ยแน่นอนนะฮะมาตรฐานสูงราคาก็ต้องสูงตามนะครับก็เลยทำให้นะฮะทางด้านของค่ายญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะปรับ product บ้างนะครับเพื่อที่จะส่งออกไปได้หลายประเทศในประเทศที่เหมาะสมประเทศไทยก็เลยยังคงเป็นประเทศนะครับที่ยังเหมาะสมอยู่ในแง่ของราคาในแง่ของคุณภาพนะฮะอ่ะก็คืออาจจะไม่เท่ารถญี่ปุ่นนะฮะคือผู้ประสานสาบ้านๆนะฮะรถญี่ปุ่นนี่แบบโอ้โหอย่างเนี้ยบอย่างเทพนะฮะไปถึงขายใครเขาก็ซื้อทั้งนั้นแหละฮะแต่ทีนี้ถามว่าราคาเป็นยังไงโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะรถผลิตญี่ปุ่นแพงน่าดูเหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเป็นรถที่ผลิตไทยล่ะรถผลิตไทยก็ถือว่าเนี้ยบนะฮะถ้าพูดภาษาบ้านๆก็เนี้ยบไม่แพ้กันแหละฮะอาจจะด้อยลงมานิดหน่อยเรื่องของคุณภาพสเปคอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คุณภาพการประกอบคุณภาพการผลิตก็ถือว่ามาตรฐานดีแน่นอนเพราะว่าค่ายญี่ปุ่นเลือกไทยเป็นหลักนะครับแต่ราคานะฮะของไทยก็ปรับลงได้นะฮะปรับลงได้เท่าที่ส่งออกต่างประเทศได้ว่าอย่างนั้นนะครับก็ยังคงทำกำไรได้ในหลายๆบริษัทนะครับแต่นี่ต้องบอกงี้นะฮะณปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะครับแต่อนาคตไม่แน่ใจนะฮะต้องจับตาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็จะมีปัจจัยหลายส่วนนะครับที่หลายท่านก็คงมองดูนะฮะว่าอาจจะกระทบไหมเรื่องค่าแรงเรื่องอะไรพวกนี้ตอนนี้มันยังไม่เกิดภาพนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วในแง่ของวงการยานยนต์นะบริษัทใหญ่ๆแบบนี้นะฮะเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าแรงขั้นต่ำนะฮะพูดถึงโอ้โหแต่ละเจ้านี่จ่ายค่าแรงเยอะน่าดูนะครับโบนัสก็เยอะน่าดูเหมือนกันนะครับทางด้านของใครที่ทำงานค่ายรถ อ่ะทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะฮะอ่า Mazda นะครับขออนุญาตเจาะลงไป Mazda อีกสักนิดหนึ่งนะครับ Mazda ก็ได้มีการประกาศนะครับทางด้านของโรงงาน เอ เอ ที ที่เขาทำร่วมกันนะครับกับทางด้านของแบรนด์ Ford ณ ปัจจุบันนะครับเขาก็ได้มีการส่งมอบรถไปเนี่ยโอ้โหสี่ล้านคันนะครับถือว่าเป็นโรงงานที่แจ่มมากๆเลยนะครับทางด้านของประเทศไทยนะฮะแล้วคาดว่าก็จะมีผลประกอบการที่ดีในอนาคตต่อเนื่องแน่นอนนะครับ มาสด้าอยู่ไทยแน่นอนนะครับนิสสันอยู่ไทยแน่นอนส่วนมิตซูบิชิ มิตซูบิชินี่ถือว่าเป็นฐานใหญ่มากๆในไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะก็มีสถานการณ์ที่ต้องบอกว่ายอดขายในไทยอาจจะหดๆลงไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่คิดว่าทางด้านของมิตซูบิชิน่าจะยังอยู่ไทยต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพราะว่ายังคงมีฐานการผลิตแล้วก็ส่งออกที่ดีนะครับแต่รอดูทางด้านของรุ่นใหม่ๆของมิตซูแล้วกันนะฮะว่าจะปรับยังไงนะครับแต่ณปัจจุบันนะทางด้านของ Xpander ก็ถือว่าน่าสนใจยอดขายก็ถือว่าดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางด้านของไททันนะครับก็ถ้าเกิดว่าทางด้านของปลายปีนะสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้นะฮะเรื่องของทางด้านหนี้เสียของไทยอ่ะนะครับมีการปรับนั่นปรับนี่มากขึ้นไททันเองก็น่าจะยอดขายพุ่งขึ้นตามตลาดของรถกระบะอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่ทางด้านของซูบารุนะฮะและก็ทางด้านของซูซูกิยุติการผลิตในไทยไปนะครับแต่ละค่ายในญี่ปุ่นเองก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่นะครับว่าจะผลิตรถในไทยได้อย่างต่อเนื่องเพื่อนๆสมาชิกก็สามารถนะครับจะมั่นใจได้แน่นอนนะฮะว่าทางด้านของรถญี่ปุ่นยังอยู่ไทยแน่นอนอ่ะเดี๋ยววันหลังจะพามาเจาะประเด็นเพิ่มเติมนะฮะเพราะนี่ยังมีประเด็นอยู่อีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี แล้วก็รถน้ำมันนะฮะต้องใช้คำว่ายกแรกรถน้ำมันพลาดพลั้งนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ